เรื่องจิ๋มนะคะก็ต้องถามหมอติ๋มค่ะคำถามนี้นะคะคล้องจองมากเลยค่ะติ๋ม จิ๋มดำทำยังไงคะ
ปกติในผิวของเรามันจะมีเม็ดสีชื่อว่าเมลานินนะคะ ทีนี้มันก็จะมีผลกับฮอร์โมนมีผลต่อเม็ดสี เพราะฉะนั้นสาเหตุของสีผิวที่มันคล้ำหรือเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะคะ ก็เป็นจากฮอร์โมนในร่างกายของเรา เราจะสังเกตว่าคนท้องบางทีหัวนมคล้ำขึ้น รักแร้ดำขึ้น ขาหนีบดำขึ้น แล้วก็การอักเสบหรือว่าระคายเคืองเกาคันพวกนี้เป็นผื่นเรื้อรังพวกนี้ก็ทำให้ลักษณะของสีผิวมีการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันค่ะ
บางที อ่าคำขึ้นแล้วถ้าใช้งานเยอะล่ะคะ จึ๊กจึ๊กจึ๊กบ่อยๆ
ก็มีการเสียดสีหรือว่ามีการระคายเคืองก็ ก็มีส่วนทำให้มีปัญหาได้ แต่สาเหตุหลักก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนนะคะ
อ่าใช่ดังนั้นเนี่ยผู้ชายบางคนบอกว่าเฮ้ย คนคนนี้ดำแปลว่าผ่านมาเยอะเนี่ยไม่จริงนะคะสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดคือฮอร์โมนแล้วก็พวกกรรมพันธุ์นะคะอ่าแล้วเราทำยังไงคะทีนี้เออ
ก็ต้องอาศัยหมอกุ๊กไก่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะก็ปกตินะคะคือการรักษา หรือว่าการดูแลในเรื่องของสีนะคะสมัยก่อนเราก็จะมีพวก Helios Q Switch บาบาไปนะคะแต่ตอนนี้ the best one นะคะก็คือ Pico นั่นเองนะคะเราก็สามารถใช้ได้ทั้งตัว นอกจากใช้กับหน้าแล้วนะคะเราก็ยังสามารถ Pico น้องได้ด้วยค่ะก็จะทำให้แบบสีผิวมันจางลงเพราะว่ามันไปจัดการที่ตัวเมลานินที่หมอติ๋มบอกโดยตรงนะคะติ๋มจ๋าน้องสาวมีกลิ่น
อืม
เกิดจากอะไร
ก็จริงๆกลิ่นเนี่ยมันก็มาได้หลายส่วนนะ ส่วนหนึ่งก็เป็นต่อมขับเหงื่อ บางทีเราใส่เสื้อผ้าอับก็อาจจะเป็นสาเหตุได้ แต่ส่วนที่สำคัญที่หมอจะพูดถึงก็คือเรื่องของกลิ่นที่อยู่ภายในช่องคลอดที่มาจากตกขาวนะคะในกรณีแบบนี้นะคะ
อืม
ก็ให้สงสัยเลยว่าอาจจะมีการอักเสบติดเชื้อแบคทีเรียอยู่ข้างใน ซึ่งกลิ่นมันก็จะมีลักษณะที่ถ้าเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียบางตัวนะคะ ก็จะมีลักษณะกลิ่นจำเพาะ อาจจะมีกลิ่นลักษณะเหมือนกับกลิ่นปลาเน่า เราเรียกว่าเป็นลักษณะแบบนั้น อันนี้จะต้องมารักษานะคะ เพราะว่าถ้าไม่รักษาก็อาจจะสร้างความไม่สบายใจกับเราเวลาเราไปนั่งข้างๆคนอื่น หรือแม้แต่การมีเพศสัมพันธ์เองนะคะ น้ำเชื้ออสุจิก็จะทำให้มีกลิ่นเกิดขึ้นได้จากการติดเชื้อแบคทีเรียตัวนี้ค่ะ
อืมเขาเรียกอะไรนะภาษาอังกฤษ fishy odor ใช่ไหมมันคือเชื้ออะไรอ่ะติ๋ม
ใช่ค่ะ เกิดจากเชื้อการ์ดดิเนล่า มัน มันคือโรค
อ๋อ
bacterial vaginosis นะคะ
เอ้ยจริงๆนะกุ๊กไก่เคยอยากจะเรียนสูด้วยนะแต่ว่าไม่เรียนเพราะว่าไป
ดีแล้วค่ะ จะได้ไม่แย่
<laughs> ไม่เรียนเพราะว่าไปเอ่อไปลาวอร์ดแล้วเจอมะเร็งปากมดลูกอ่ะมันมีกลิ่นเหมือนกันใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่ อีกอันหนึ่งก็คือกลิ่นนอกจากการติดเชื้อแบคทีเรียแล้วก็คือมีแผลนะ
เออ
หรือว่ามีการอักเสบที่เป็นมากกว่า
อืม
ตกขาวที่เกิดจากแบคทีเรียก็คือเรื่องของปากมดลูกนะคะ
อืม
พวกนี้เวลามีแผลหรือว่ามีการอักเสบหรือแม้แต่เป็นโรคของมะเร็งเองเนี่ย ลักษณะกลิ่นมันก็จะเป็นลักษณะที่ถ้าเป็นคุณหมอมะเร็งก็จะ
อืม
ได้กลิ่นปุ๊บก็จะรู้เลยว่าเคส
ใช่ไหม
คนนี้เป็นกลิ่นของโรคมะเร็งอะไรเงี้ย
เออเหมือนตอนที่ไปลาวอร์ดตอนนั้นอะแบบอืม
แต่
ฉันคิดว่าฉันไม่ไหว นะเพื่อน
ค่ะ เพราะนั้นตกลงว่าเรื่องของกลิ่นนะ
เอา
ถ้ามีปัญหาต้องมาตรวจ เราจะได้รู้ว่ามันมาจากต้นตอไหน
ใช่ เพราะมันไม่ปกตินะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดอยู่ๆไม่มีกลิ่นแล้วมันมีกลิ่นเนี่ยเออต้องแบบลองดูบางทีแบบเป็นมะเร็งก็มีนะคะไม่ใช่แค่ติดเชื้อธรรมดาอ่ามีคำถามมาใหม่นะคะอันนี้เขาถามว่าการนั่งอ้าขาหรือนั่งขัดสมาธิอุ้ย จะทำให้จิ๋มอ้าจริงไหม
<laughs> จริงๆเรื่องของการนั่งคงไม่ได้เกี่ยวกับปากช่องคลอดนะคะ ปากช่องคลอดถ้ามันจะกว้างขึ้นส่วนใหญ่ก็คือเป็นจากการคลอดบุตรมากกว่าหรือว่ามีการหย่อนคล้อยของอวัยวะในอุ้งเชิงกรานนะคะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นการนั่งเนี่ยไม่ได้ส่งผลโดยตรงกับรูขนาดของปากช่องคลอดนะคะ
อ๋อ แปลว่านั่งได้นะคะ <laughs> ไม่อ้าค่ะ แฟนเนี่ยดูเหมือนไม่ค่อยมีอารมณ์ไม่ active ไม่แบบไม่สนใจแล้วก็เวลาแบบมีอะไรก็รู้สึกว่ามันไม่เสียวไม่อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ถ้าอาการอย่างเงี้ยมันเรียกว่าหลวมไหมหรือว่าแล้วมันจะต้องทำยังไงคะ
ถ้าฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องมีหลายส่วนนะคะ อย่างเช่นถ้าแฟนไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเขาเรียกว่าความต้องการดีไซน์มันลดลง
อืม
มันก็มีหลายปัจจัยนะคะ ก็ต้องไปดูว่าเขาไม่อยากร่วมเพศเพราะอะไรนะคะ
อืม
อันนี้ก็อาจจะต้องซัก แยกนะคะทีละคน ส่วนเรื่องของความรู้สึกไม่เสียวอันนี้คือหมายถึงความรู้สึกของผู้หญิงใช่ไหมคะ ก็คือ arousal มันไปไม่ถึงจุด ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะมาแก้ไขทั้งกายภาพได้ ในปัจจุบันมันก็จะมีเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างที่เชื่อว่าช่วยกระตุ้นจุดสำคัญต่างๆ เขาเรียกว่าจุดสยิวนะคะมี
อืม อืมจุดสิวนะคะ
<laughs> มีอยู่ด้วยกันหลายจุดนะคะ
<laughs>
ก็เทคโนโลยีใหม่ที่เขาพูดถึงก็คืออาจจะมีการฉีดเรื่องของ พี อาร์ พี เข้าไปนะคะ ที่บริเวณ G-spot อย่างเงี้ยนะคะหรือบริเวณ
อืม
clitoris นะคะ ก็เชื่อว่าสารพวกนี้มันจะไปกระตุ้นในเรื่องของความรู้สึกทางเพศได้ดีขึ้นนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามานะคะ
อืม อืม
ก็อาจจะเข้ามาปรึกษาแล้วก็ดูเป็นรายๆไปนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์มันขึ้นอยู่กับคนสองคนนะคะ นี้เราก็ต้องดูว่าตรงไหนมีปัญหาแล้วก็แก้ไขไปตามจุด แต่สำหรับผู้หญิงเองในการที่จะฉีดสารพวกนี้เข้าไปเนี่ยก็อาจจะต้องมา ดูให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญพิจารณานะคะ
ว่าจะแก้ปัญหาตรงไหนนะคะจะได้แก้ปัญหาให้ตรงจุดนะคะอยากจะรู้ห้าจุดเสียวของผู้หญิงค่ะ
ใช่ โอ้
มีอะไรบ้าง
เรื่องห้าจุดเสียวนี่อาจจะต้องถามหมอกุ๊กไก่แล้วค่ะน่าจะรู้เยอะ
ว้าย
<laughs> จุดแรกก็คือตรง C spot เราเรียกว่าตรงตำแหน่ง clitoris นะคะ
อืม
จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมาก มีเส้นประสาทอยู่เยอะมาก มีความไวต่อการสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสเบาๆ การสัมผัสด้วยแรงสั่นสะเทือน หรือการกระแทก พวกนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้เกิดภาวะถึงจุดสุดยอดออร์แกซึมได้ง่าย
ไอตัวนี้ก็คือภาษาบ้านเราก็เรียกว่าเม็ดละมุดใช่ไหม
เออ
อันเดียวกันปะ เม็ดละมุดเนาะ คริสตัลลิสก็คือปุ่มด้านบนนะคะ
ใช่
หรือที่เขาเอาไว้ burn ไหม หมอติ๋มไม่รู้เรื่อง โอเคค่ะ หมอกุ๊กไก่เองค่ะเรื่องนี้ <laughs> อ่ะจุดแรกไปแล้วนะคะอ่ะ
จุดที่สองก็คือ G spot นะคะ จุดนี้เนี่ยจะอยู่บริเวณผนังช่องคลอดทางด้านในนะ
อืม
เข้าไปประมาณสัก สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ก็จริงๆจุดนี้เนี่ยมันสามารถเทสได้นะคะโดยการที่เราสัมผัส
อืม
จริงๆในการที่เราจะฉีดพวกสารบางอย่างกระตุ้น เพื่อให้จุดนี้เนี่ยมันใหญ่ขึ้นเนี่ยเราก็ต้องเทสก่อน เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่จุดนี้จะอยู่บริเวณผนังด้านหน้าของช่องคลอดอะค่ะ ลึกเข้าไปจากปากช่องคลอดมาสัก สองจุดห้า เซน
อืม G spot
เราก็ สามารถที่จะลองคลำดูได้นะคะแต่ละคนก็อาจจะตำแหน่งมีความคลาดเคลื่อนหรือว่าอาจจะลึกกว่านี้ได้บ้างนะคะ
อืมอืม ไม่เป๊ะนะคะ ก็ขึ้นกับคนเนาะ
ใช่
ก็ต้องลองลอง test ดู จะ test เองหรือจะให้แฟน
ใช่
test ก็ว่าไปเนาะ อ่ะ
จุดที่สามก็เป็นจุด
ต่อไป
O spot นะ คะ
O spot อ่ะ
ก็ O spot ก็คือเป็นตำแหน่งเดียวกันแต่อยู่ทางด้านหลัง
อ๋อ
ก็คืออยู่ตรงช่องคลอดด้านหลังนะคะ เพราะฉะนั้นในตำแหน่งเนี้ยพวกชายรักชายที่มีเพศสัมพันธ์ทางก้นเนี่ยก็จะถึงจุดสุดยอดได้ตำแหน่งนี้ได้
อืมอืม อ๋อ O spot นี่ต้องเป็นจุดที่แบบว่า นะ
ใช่
เออเป็น แอล จี บี ที เป็นแบบว่า Rainbow Love นะ
แต่ในผู้หญิงบางคนจุดนี้ก็ถึงจุดสุดยอดได้เหมือนกันนะคะ
อ่าค่ะอ่ะ มี G spot O spot C spot
U spot
U spot อ่ะ
U spot เนี่ยก็อยู่ที่ตำแหน่งส่วนที่เลยจากส่วนต่อของบริเวณปากมดลูกลงมานิดนึง อยู่ในช่องคลอดทางด้านหลัง U ก็น่าจะย่อมาจากตัว uterus นะคะก็คืออยู่ผนังช่องคลอดด้านหลังนิดนึง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจุดนี้จะอยู่ลึก เพราะฉะนั้นถ้าอวัยวะเพศสั้นๆ หรือว่าช่องคลอดผู้หญิงยาว บางทีจุดนี้อาจจะไปไม่ถึง
ไปไม่ถึง
แต่ถ้านิ้วก็อาจจะถึงนะคะ
อันนี้
เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะ
<laughs> อยู่ที่นิ้วยาวนิ้วสั้น
<laughs> ใช่ เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่บางคนก็มีความไวนะคะอยู่
อ่า
สามารถถึงจุดสุดยอดได้เหมือนกัน
อ๋อ สี่จุดแล้วนะคะ และจุดสุดท้ายคือ
ก็คือ P spot ก็ คือเป็นกล้ามเนื้อ
P spot
กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยก็บางคนรู้สึกว่าเวลาขมิบแล้วจะเสียว อันนี้คือจุดนี้
อื ม อืม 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 ห้าจุดนะคะ ห้าจุดเสียวของผู้หญิงนะคะ ก็ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็แชร์ไปค่ะ แชร์ไปให้แฟนเห็นนะคะ เออ เราจะได้แบบว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น
ชอบจุดไหน
แล้วก็
ใช่
ลองกันดูว่าชอบจุดไหน จุดไหนเสียวสุดอะไรอย่างนี้
ใช่
ลองมา ลองไปใช้แล้วมาแชร์กันดูนะคะ หมอกุ๊กไก่รออ่านอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ตอบคอมเมนต์ด้วยรูปหัวใจนะคะ อันนี้ <laughs> ค่ะ ใครมีคำถามสนุกสนุกหรือว่าทะเลนทะลึ่งก็ไม่ต้องอายนะคะ เพราะว่าหมอกุ๊กไก่ก็ทะลึ่งเหมือนกันนะคะ <laughs> ส่งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวถามหมอติ๋มให้ค่ะ